อันนี้ผมจะเทสไฟว่าแรงหรือไม่แรงครับ อันนี้ผมทิ้งแป้งไปแล้วนับไม่ทันถึงจะถึง2เลยนะครับ แป้งลอยขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้แสดงว่าไฟมันแรงเกินนะครับ ถ้าไฟมันแรงเกินนี่ผมเองจำเป็นต้องปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ให้มันคลายความร้อนหน่อยนะครับ ถ้ามันยังไม่คลายความร้อนได้ช้านะครับ เราก็ทิ้งปลาไปสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้มันดูดซับความร้อนระบายความร้อนออกให้เร็วหน่อย เพื่อที่เราจะทอดไอ้ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ติดแก๊สเลยนะครับ อันนี้พอน้ำมันมาร้อนเนี่ยผมเลยต้องเอาปลาให้คลายความร้อนนะครับ ขนาดปลาสุกเป็นตัวโตไปเลยนะครับ เราสุกเป็นตัวที่2ด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวแรกครับที่ผมเอาไปคลายความร้อนครับ เพราะความร้อนแบบนี้มันยังไม่เหมาะกับการทอดครับ มันต้อง เบากว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วผมก็ทอดเป็นตัวที่2ครับ พอตัวที่2มันก็ ไฟมันก็ ความร้อนมันก็น้อยลงแล้วนะครับ พอตัวที่3ที่4นี้ผมใส่ไฟ ไฟมันเริ่มอ่อนแล้วผมก็จึงมาติดแก๊สใหม่นะครับ ความร้อนมากเกินไม่เหมาะกับการทอดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ปลาพองครับ มันจะสุกด้านหน้าเร็วนะครับ ถ้าเรา พอจะพลิกอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันก็จะเหลืองใช้ได้แล้วนะครับ ความร้อนนี่สำคัญมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่2ครับ ผมทิ้งไปอีกตัวนึงนะครับ เพื่อลดความร้อน ลงไปอีกนะครับ นี่ครับขนาดไฟมันแรงเกินนะครับปลาสุกเป็นตัวโตเลยนะครับ